สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการตอบปัญหาของทางบ้านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตลับเมตรครับพอดีมีเพื่อนๆนะครับ ได้สอบถามมานานพอสมควรแล้วพอดีผมไม่ได้ทำคลิปเอาไว้นะครับ ก็เลย นำมาเสนอกันในคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตลับเมตร ความจริง เรื่องรายละเอียดของตลับเมตรเนี่ยมีอะไรที่น่าศึกษาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเขาก็ถามมาเกี่ยวกับเรื่องของสายตลับเมตรนะครับ นี่สายตลับเมตร ก็เป็นทุกยี่ห้อนะครับ ที่จะต้องเป็นแบบนี้นั่นก็คือว่า สายตลับเมตรนะครับบางคนสงสัยว่าทำไมเนี่ยมันจึงโค้งงออย่างนี้นะครับเนี่ย เขาทำมาโค้งๆทำไมจึงไม่ทำมาเรียบๆนะครับ เป็นทุกอันนะครับผม นี่อันนี้ก็โค้งๆนะครับนี่ สายมันจะโค้งๆอันใหญ่นี่ก็เหมือนกันนะครับ โค้งๆแต่ถ้าดูด้านในนะครับนี่ด้านในเวลาเก็บนะครับนี่ มันก็เรียบเป็นปกตินะครับผมแต่ว่าพอเราดึงออกมามันก็มีลักษณะโค้งนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาทำมาเพื่อในการใช้งานนะครับ เพราะว่าเราใช้งานตลับเมตรเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วบางทีเราต้องทำงานอยู่คนเดียวนะครับ ก็เพื่อในการยืดนะครับ ยืดไปไกลๆเนี่ยนะครับ โดยที่ สายตลับเมตรเนี่ยมันไม่หักมันไม่งอนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาทำมาแบบให้มันเรียบๆไม่โค้งงอเนี่ยเวลาเรายืดไปตรงๆนะครับนี่มันก็จะมีการหักงอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเรายืดไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่โค้งงอนี่นะครับ เวลาเรายืดไปเนี่ยมันสามารถยืดได้ ยาวนะครับนี่ มันก็จะเอ็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่หักนะครับ ขึ้นอยู่กับ คุณภาพของตลับเมตรด้วยนะครับ แล้วก็รุ่นของมันนะครับถ้าเป็นแบบ สายเล็กๆอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะยืดได้ไม่ยาวสักเท่าไหร่นะครับ ประมาณ160 170 180อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ยี่ห้อถ้ายี่ห้อไม่ดีนะครับ อย่าง ตัวนี้นะครับนี่ จากร้าน20 บาทนะครับ มันก็จะไปได้นิดเดียวนะครับเพราะว่ามันบางเนี่ยมันก็จะหักละ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ รุ่นใหญ่ๆนะครับ นี่แบบอันใหญ่เลยหนาๆนะครับ มันก็จะไปได้ไกลนะครับนี่ อันนี้ไปสามารถไปได้ถึง2 เมตรกว่านะครับนี่ก็จะหักละ2 เมตรกว่าก็หักละ นะครับ อันนี้ก็ยี่ห้อไม่ดีนะครับ ก็จะมีหลายยี่ห้อให้เรา เลือกนะครับ เป็นของสเตนเล่บ้างนะครับ หรือว่าของยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับคำตอบก็คือว่าเขาทำงอๆเพื่อว่าให้เราสามารถนะครับ ยืดระยะวัดไปไกลๆนะครับ โดยที่สายเนี่ยมันไม่หักมันไม่งอนั่นเอง นะครับคลิปนี้ก็มานำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ที่ได้เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ